สวัสดีครับแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้พามาเบิ่ง สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักครับปากกล้าเขาใกล้ดอกพี่น้อง ซูมไปเบิ่งเอาพี่น้องโอ้ยเอาไว้อะ สู้ละสู้ละ
嗯，
กล้าเขาใกล้ดอกพี่น้อง
那伢去婆婆的也留的，
โอ้ ย่างแบบ ยิ้มเด้อ
喂，啊去婆啊，把大莫不来不给来来。
ยิ้มนะ ยิ้มนะ โอ้โหโอ้โห อย่างเนี่ยพี่น้อง มันลิงอยู่วะหรือยังวะ ผมก็ไม่รู้จัก โอ้ ยิ้มเลย
豆豆，那给买来了，
นี่ชื่ออะไรโม ชื่ออะไร
啊？
ชื่ออะไรเนี่ย ลิลลี่ โอ้ตัวเมียเนาะ ลิลลี่ โอ้โสเลยพี่น้องหงายท้องครับ โอ้โห
他妈的过来
โอ้โห
对了的。
โชว์กล้องฮะ หงายท้อง ตัวเมียเนาะเออตัวเมีย ตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย โอ้หยิบนะ หยิบนะ กัดไหมหมอ กัดไหม
อีตาบะ
เลี้ยงแต่เด็กๆนั่นเหรอ เนาะ
不啊。
กัดไหมหนุ่ม เอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้เหรอ โอ้โห ยิ้มนะ ยิ้มแล้วบอก <laughs> กลัวกัดโอ้ย
เดี๋ยวฟลาเดนวาเดีย
กลัวกัด เอามากินนั่นเจ้าของสันบัตรเนี่ย ยังกินนมอยู่ไหมเนี่ย กินนมอยู่ไหม
อ๋อตานุที
เนาะ ยังเด็กอยู่เนาะ เอา ยังกินนั่นเจ้าของสันบัตรเนี่ย โอ้ยแน่นอนขนาดด้วยยิ้มดิ ทิ้งกว่าพี่น้อง
เนี่ยบัวละแต่ บานาตาเตะปะจาโรยนี่
เบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับอยู่ดีพี่แห้งทุกคนครับ นี่สวัสดีครับ